สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะวันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมWarframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า
สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build Skana Incarnon นะผมในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะฮะ อันแรกเลือกไม่ได้อยู่แล้วผมก็ใช้การเก็บ combo 6x นะผมแล้วก็ Heavy Attack ในการขึ้น Incarnon นะฮะหลังจากขึ้น Incarnon แล้วเราจะได้ Melee Damage Sprint Speed แล้วก็ Parkour Velocity นะครับผม อันที่ 2 ผมเลือกเป็น Increase Damage 100 นะผมแล้วก็ถ้ามี Overshield มันจะได้ Heavy Attack Efficiency แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้นะฮะเราใช้แค่ Damage ด้านบนเนาะ100 อีกอันมันได้แค่ 90 นะอันที่ 3 ผมเลือกเป็นระยะนะฮะอันสุดท้ายผมเลือกเป็น Crit Chance 25% เนาะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ Build Skana Incarnon นะฮะ Stance ใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะฮะ TennoCreate ผมใส่เป็น4 hit การันตี TennoCreate นะฮะ Condition Overload เพิ่ม Melee Damage ต่อ status ที่ทำได้ฮะ Prime Reach เพิ่มระยะ Prime Fury เพิ่ม Attack Speed Organ Shatter เพิ่ม Crit Damage Bloodlust Crit Chance Combo Multiply Weeping Wound Status Chance Combo Multiply Virulent Scourge Toxin Status Chance ฮะ Vicious Force Cold Status Chance ส่วน Arcane ใส่เป็น Exposure นะผมหลังจากเราไล่ skill ได้ 60% Corrosive Damage นะผม stack ได้มากสุด 240 นะ ต่อไปจะเป็นการ test build Skana Incarnon กับมอนประเภทต่างๆนะฮะ
Additional life support has arrived. The operative has just made their first discovery. Keep up the good work.
Extraction is available if you need it.
ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้ง2ช่องทางนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะผมหรือเป็นการช่วยกันเล่นให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น YouTube ช่องNilNeko นะผมก็คือที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีทาง Twitch เนาะ Twitch ก็เป็นอันนี้นะผม search NilNeko ก็น่าจะเจอเช่นกันนะผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเหล่าสตรีมเมอร์ Warframe ทั้งหลายนะผมในเครือกันด้วยนะก็จะมีคุณ Not F Gaming นะผมพิมพ์ Not F Gaming ก็จะเจอเลยนะฮะคนนี้เป็นสายเนื้อเรื่องเนาะสามารถไปติดตามกันได้นะผมแล้วก็จะมีนี่เลยพี่อ้ำนะผมพี่อ้ำ Midnight Angel นะผมก็แกก็จะไลฟ์ช่วงประมาณดึกๆนะฮะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ Twitch เลยนะคุณ Not F ก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้แล้วผมก็เป็นท่านหัวหน้าเผ่านะฮะลุงแมวเนาะลุงแมวนี่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะผมก็ไลฟ์ช่วงอะไรนะช่วงที่มีคอนเทนต์ใหม่มานะฮะก็ทั้ง YouTube ทั้ง Twitch เช่นกันนะผมสามารถไปติดตามแกได้เช่นกันนะแล้วก็มีนี่คนนี้เลย content creator อีกคนนึงลุงแมวก็เป็น content creator ด้วยคนนี้ก็เป็นด้วยนะผมก็เป็น BlueberryCat เนาะก็เป็นสายแฟชั่นนะฮะสามารถตามกันได้เช่นกัน แล้วก็มีคนนี้เลยคุณ Belmodz นะฮะก็คนนี้ทำบิวค่อนข้างดีเนาะสามารถมาติดตามกันได้เช่นกันนะผมแล้วก็คนสุดท้ายผมก็เบบี้จังเนาะหลายคนอาจจะรู้จักเบบี้จังกันอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับมาทำคลิป ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่ม Warframe นะผมก็ตอนนี้เป็นWarframe ไทย Relay นะผมก็เป็นกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินเองเนาะแล้วก็จะมีลุงแมวกับคุณ Not F Gaming นะผมเป็นแอดมินด้วยนะฮะก็สามารถเข้ามา สอบถามนู่นนี่นั่นได้นะผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกลิงก์เลยนะผมด้านล่างใต้ description ไว้ให้นะผม ช่อง Warframe ต่างๆ แล้วก็กลุ่ม Warframe เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.